สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เรานั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจากกระทรวงนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปหานะครับ ก็คือ เอ่อทางที่จะไปรถไฟนะครับ วันนี้เราจะนั่งรถไฟกับเพื่อนๆนะครับ แก๊ง tawanyimchaeng บางส่วนนะ ไปเชียงใหม่กัน เพราะเรามีวิ่ง trail Pocari Trail นะครับสิบกิโลนะครับ ดูสิครับว่าเพื่อนๆมาถึงกันหรือยัง นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ทางขึ้นสถานีรถไฟแล้ว นี่นะครับ ตรงนี้คือทางจุดรอขึ้นสถานีรถไฟ สายเหนือนะครับ ก็เดี๋ยว รอเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆเมื่อกี้มีแจ็ค แชทมาบอกในไลน์แล้วว่ามาแล้วนะครับ เออเดี๋ยวเราไปรอตรง ที่นั่งสักที่ดีกว่า ครับตอนนี้นะครับเรามาซื้อของกินนะครับ เจอ
โอ้โหไว
พี่แจ็คมาคนแรกเลยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอ่อซื้อของแล้วก็หาที่นั่งกินรอคุณกอทองกับคุณออนดีกว่า น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เวลา
เราคนมาสาย
ห้าโมงครึ่งห้าโมงห้าสามสิบเก้านะครับไว้เจอกันครับ ตอนนี้เวลาหกโมงสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันครบแล้วนะครับ เย้ นะครับ ตอนนี้นะครับก็มี
แจ็คแจ็คแจ็ค
พี่แจ็คนะครับ พี่กู๊ดนะครับ พี่ออน แล้วก็พี่นัทนะครับ แต่พี่นัท
จานจานจาน
พี่นัทมาส่งนะครับ ส่งเธอได้แค่นี้นะครับ
ใช่ ปีหน้าค่อยไปลงร้อยโล
เออ อ่า เนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดได้ขึ้น
ห้านาทีเดินไปนู่น
ไปขึ้นตรงชานชาลาแล้วเราก็จะไปดูว่าเอ่อการเดินทางด้วยรถไฟครั้งแรกเพื่อไปวิ่ง
ทางนี่แก่แล้วใช่ไหม
เอาใหม่สิอ่ะ
อะไรนะ จานสลานี่แก่
อ๋อ ชานชานชาลาครับ
อืม
ต่อไปมันจะไปชานหนุ่มนะฮะ
หรือว่าหรือว่าเป็นอ่า I I am clever ฉันฉลาด
เอาละครับ ไปดูกันครับ ไปบันไดเลื่อนไหมคุณกอทอง ตามหัวหน้าแก๊งทัวร์ไปเลยครับทุกคน โอ้ตอนนี้นะครับ ถึงรถไฟแล้วนะฮะ นี่ อันนี้คนไม่เยอะนะครับ เป็นวันศุกร์ แต่ว่าคิดว่าคนที่ไปโพคารีรันแน่เยอะเหมือนกันนะครับ ว้าว
ที่ไม่ใช่กำ
นี่นะครับอ๋อนี่เหรอคือตู้นอน
อ้าวใช่สิคะ
ไม่เห็นนอนเลยครับ
คุณ Sainam คุณ ลงรถไฟนั่งรถไฟครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ผมว่าน่าจะประมาณประถมอะครับ
โอ้ยกระถมเลยเหรอ
แล้วก็นั่งแบบสั้นๆด้วย
อ่า
นั่งชั้นสาม
สามสี่ใคร
สี่สามห้า
นะครับโอ้นี่บรรยากาศดีเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็กำลังอ่านี่ครับกอทองกับคุณแจ็คอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่า
อี ซี ครับ อี ซี
อี ซี
นั่งทำงานด้วย
อี ซี แก๊งนะครับ แล้วก็นี่
ยังไม่เอาโน้ตบุ๊กมาค่ะ
คิดเหมือนผมเลยครับ
บาย
แต่ว่า
โน้ตบุ๊กมา
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมการสอนเลยครับ <laughs> วันอาทิตย์จะสอนยังไม่เตรียมอะไรเลยนะ
พี่ออนถ่ายผมหน่อยครับ
ได้
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศในรถไฟนะครับ
พันสอง
โอ้โห
สุดท้ายนะสุดท้ายนะสุดท้ายสุด
คือออนเลยโบกี้เหรอ
ใช่
มันเลยโบกี้หรือมันแค่ตั้งใจจะไปดูโบกี้อื่นเปล่า
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้ว น่าถ่ายไปดิ
วันนี้นะครับบรรยากาศของการนั่งรถไฟนอนนะครับไปเชียงใหม่นะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเราจะขอไปรีวิวดูสิครับว่ารถไฟมีอะไรกันบ้างนะครับเอาคุณออนนี่ครับคุณออนมา
นี่ได้มาแล้วหนึ่ง
อ่ะนี่นะครับในบล็อกของเราก็จะเป็นบล็อกฝั่งนี้ นะครับจะมีเก้าอี้อยู่สองตัวนะครับแล้วก็ข้างบนจะเป็นจะเป็นที่นอนแต่เขาจะไม่เปิดให้ นะครับแล้วก็ที่นี่เห็นไหมทุกคนกอทองมีเวลาทำงานด้วยเพราะว่ามันมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ ดีมากนะครับส่วนแจ็ค นั่งดูรูปผู้หญิงครับเมื่อกี้เห็นแวบ
เฮีย เป็นกูแล้ว
ๆโอเค
ลูกน้องลูกน้องผมลูกน้องผม
อะไรนะครับ
อย่าว่าลูกน้องผมไอ้เหี้ย
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราช่างมาเถอะครับปล่อยข้ามไปเดี๋ยวเราจะไปดูเขาเรียกว่าห้องเสบียงใช่ไหมครับอ่ะคุณออนนำไปหน่อย
ค่ะก็ไปทางนู้นเลยค่ะต้องแบบอย่างนี้บ้าง
นำ โอเค โอ้นี่คือห้องน้ำใช่ไหมครับ
เอ้ยต้องรีวิวห้องน้ำด้วยไหมคะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างห้องน้ำห้องน้ำเราไม่ได้เปิดดูนะครับทุกคนแต่ว่ามีตรงเป็นล้างมือล้างหน้าตรงนี้ได้แล้วก็นี่จะเป็นห้องส้วม นี่ตรงนี้นะครับอ่ะไป
อ่า สะอาดใช้ได้เลยค่ะไปค่ะ
เฮ้ยในตรงที่เขาเชื่อมต่อก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ
นี่ค่ะต้องกดเปิดค่ะจะไปต่อค่ะ
แต่วันนี้โชคดีนะคนไม่เยอะเนาะ
ใช่ใช่น่าจะมาขึ้นสถานีถัดไปนะ
อ๋อ ถือว่าคนน้อยนะไม่ใช่ช่วงเทศกาล จริงๆรถไฟนี่เป็นรถไฟจะไปเชียงใหม่นะครับสถานีปลายทางคือเชียงใหม่ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยวซะเยอะเลยนะครับเมื่อกี้เราเห็นนักท่องเที่ยวเอ่อเยอรมันด้วยเหมือนกันนะครับ แต่มันว่าไอ้พี่ออน ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะ ตู้เสบียง ราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่ออน
น่าสนใจค่ะสำหรับคนหิวหิวก็ต้องกินค่ะ นี่ก็จะมีห้องน้ำ
อ่ะ
ก่อนถึงตู้เสบียง ตู้หนึ่ง
อ๋อนี่ยังไม่ถึงอีกเหรอครับเนี่ย
ไปกันต่อค่ะยังค่ะเดินจนหิวแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
จริงๆที่ต้องไปตู้เสบียงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอยากลองกินดูเฉยๆนะ
และแล้วถึงแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือไม่ใช่ที่นั่งแต่เป็นตู้เสบียงใช่ไหม
คนดัง
ทำไมไม่ปิดอ่ะ
คนเต็มหรือเปล่าคะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เปิดได้ไหมคะ
แต่นั่นแหละแต่
แตะ
เชิญเอา
แตะแรงๆ เออไป เอาล่ะครับเรามีอะไรกินบ้างเนี่ย อ่ะเปิดไปดูซิเดินเข้าไปหน่อย อ๋อถ้าจะออเดอร์แล้วยังไงครับเนี่ย อ๋อ
ไปนั่งโต๊ะนี่นี่นั่งโต๊ะนี้ได้
<laughs> ตรงไหนอะพี่
ข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้นข้างฝรั่งข้างฝรั่ง
อ๋อกระจรนะครับ ตัวนี้ โอเคขออนุญาตนะครับ อ่ะนี่นะครับเราก็อยู่ในจุดที่เป็นเอ่อ นั่งโต๊ะ
ตู้ใส่อะ
เราจะได้สั่งสั่งนี่อ่ะดูดูดูเมนูนะครับ
มีหลายอย่างอยู่นะ
เมนูก็ราคาประมาณร้อยสองร้อยโอเคนะ
ตรง
เออ อ่ะ
สองร้านนี้กันหนึ่ง
ใช่เราต้องออเดอร์เลยไหมเอาไม่อยากผมอยากลองกินนะคุณออนอืม
อยากลองใช่ไหม ลองคนนี้ได้
เอาข้าวต้มปลากระพงชุดหนึ่งครับ ใช่ครับ ฮะ มันมีอ๋อมีชากาแฟด้วยใช่ไหม
เราหมายถึงอยู่ในเซตอะเหรอคะ
อยู่ในเซ็ตใช่ไหมครับ งั้นผมขอเป็นเอ่อ ชาดีกว่า เอ๊ะหรือจะเอาหรือจะเอากาแฟดี
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นชาเป็นข้าวต้มอย่างเดียวมีไหมคะหรือว่าต้องเป็นเซต อ๋อต้องเป็นเซตเท่านั้นโอเค
ต้องเป็นเซตเท่านั้น กาแฟนี่เป็นกาแฟดำหรือเป็น งั้นเอาชาดีกว่า ครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า เมนูจะเป็นยังไง
เอ
นะ ไปดูกัน นี่นะครับวันนี้มีพี่แจ็คตามมานะครับจากหัวขบวนนะครับตอนนี้พี่อ้อนหนีไปนั่งนู่นแล้ว
ยังอยู่นี่
นี่นะครับคือสิ่งที่เราสั่งแมว โอ้ นะครับก็คือชา ข้าวเอ่ออะไรนะข้าวต้มแล้วก็
มาเป็นเซตมีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยค่ะ
ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับติดกระตกดอกไม้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าอร่อยสักแค่ไหน
อืมว่าอันนี้เป็นไรคุยกับใคร
เอาละครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับที่คุณออนกลับมาแล้วนี่พี่แจ็ค กลับมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีแขกมาเยอะเลยนะครับเราจะไม่ถ่ายเห็นเขานะครับ เราจะไม่ถ่ายให้เห็นเขานะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ขอรีวิวหน่อยนะครับตอนนี้เราได้น้ำมาหนึ่งขวดนะครับนี่แล้วก็ เอ่อ ชาหนึ่งแก้วเมื่อกี้ถือมาหกด้วยนะครับตอนช่วงแบบรถไฟกำลัง ตีโค้งพอดีแล้วก็ เลอีกหนึ่งกระป๋องนะครับ เอ้ย เลอีกหนึ่งอีกหนึ่งห่อนะครับ นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นต้องวิจารณ์อาหารก่อนนะครับ เมื่อกี้สั่งอะไรไป
ไม่พอใจ
เมื่อกี้สั่งข้าวต้มข้าวต้มปลากระพง แล้วก็เป็นเซ็ตข้าวต้มปลากระพงเนาะ มีข้าวต้มปลากระพง มีเอ่อแตงโมนะครับ มีเนี่ยชากับน้ำเปล่าร้อยห้าสิบบาท นะ ถามว่าเป็นราคาที่ขายบนรถทัวร์ โอเคนะ ผมว่าโอเคเลยสำหรับ
อะไรอร่อยสุดคะในเซ็ต
ในเซ็ตเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะ คือแตงโม แตงโมหวานอร่อยมากนะครับ แล้วชาชาลิปตันเฉยๆนะครับ ร้อนดี แต่อยากได้น้ำแข็งมากเลยอยากเอาอยากเอาน้ำแข็งใส่ชามากเพราะชอบกินชาเย็น อ่ะไม่ใช่ประเด็นประเด็นนะครับ ประเด็นคือเราค่อยคาดค่อนข้างคาดหวังกับ กับข้าวต้มข้าวต้มปลากระพงค่อนข้างคาดหวังมาก นะครับ คุณออนคือที่ที่กินน่ะ คือคาดหวังแบบ
ว่าจะขอชิมซะหน่อยอะค่ะแต่ว่าไม่ทัน
คือนึกว่ามันมันควรจะอร่อยสำหรับเราคิดว่าอาหาร ได้เอาเลย นะ
ในเมื่อคุณเป็นคนแกะแว่นเขาแล้วก็ให้แกะเป็นคนแกะเอง
เรา เออเอาไปเลย เอาเลไปกินเอาเลไปกิน นะครับ เราคาดหวังจริงๆว่าอาหารที่ในรถไฟอ่ะมันควรเป็นเหมือนกับแบบ เหมือนอาหารที่อร่อยอ่ะเพื่อให้คนอยากจะมาเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องแวะมากินอาหารรถไฟขบวนนี้ของประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันมันมาตรฐานของร้านตามสั่งยังไม่ได้เลยอ่ะ
ขนาด
เราเราเลยคิดว่ามันควรจะมีอะไรมากกว่านี้
เฉาก๊วยล่ะคะรีวิวเฉาก๊วยน่ะ
อ่ะแล้วก็นี่เมื่อกี้เฉาก๊วยเป็นไงบ้าง เป็นเฉาก๊วยอะไร
ไว้ชากังราว
น่าจะเป็นชากลางลาวใส่นมนะ อ่ะเมื่อกี้กินเลไปเป็นไงบ้าง
รีวิวเลน
ก็เลแหละ
ปวด
จริงคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ complain นะรู้สึกว่าอยากให้อาหารในในขบวนรถเราอ่ะมันมันดีกว่านี้มันมีมันมีเคยดูการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องนึงอ่ะที่เขาจะแข่งกันทำอาหารตรงสถานีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบกิมมิคที่มันเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นมาใช้ทำให้อาหารแต่ละที่คนอยากจะไปเที่ยว ผมว่าเราอาจจะต้องมาดูตัว
ของใครวะ
วัฒนธรรมเขาเรียกว่าไงพี่พี่กู๊ดซอฟต์พาวเวอร์มันควรเริ่มจากอย่างเงี้ย
มันเย็กกับไอ้นี่ได้ป่ะ
เออ
Creative District แล้วก็ไอ้นี่กับเรื่อง transportation รถไฟเร็วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่รู้อ่ะคือรู้สึกแค่ว่าแค่มึงทำอาหารให้แตกต่างกันแต่ละสถานีอ่ะแต่ละที่หรือแต่ละขบวนอ่ะแค่นี้ก็ดึงดูดได้แล้วแต่ละสายอ่ะ
เย็กกัน ดึงดูดดึงดูด
สายเหนือเป็นอาหารเหนือสายใต้เป็นอาหารอีกแบบนึงคนมันก็จะอยากท่องเที่ยว
เออ ใช่สายเหนือเป็น เป็นอะไรนะเป็น
ของผม
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งใส่เหนือคั่วกลิ้ง
สาย หักมุมเหรอ
นั่นมันกล้วย
แต่เขาเฮ้ยเขาขำเลยนะ
เอ้ยนั่นมันผัก
เขาขำเลยนะเมื่อกี้
เออ
ฝรั่งขำอ่ะฝรั่งขำเลยนะเมื่อกี้
ขำได้ไงคะ ฝรั่งขำ
อ๋อมีเบียร์ด้วยนะ
ฝรั่งไอหรือเปล่า
เออนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า คืนนี้ยาวไกลสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพี่เขากำลัง กางเตียงให้เรานะครับตอนนี้พวกเราต้องหนีออกมานะครับเพื่อให้พี่เขากางให้อ่ะ
มาดูด้วย รีวิวอ่ะรีวิว
<laughs> รีวิวรีวิว
รีวิวอ่ะ
จริงต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับมากางเองสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ งั้นเตียงทับหัวตายนะครับ จริงจริง
ปูเตียงก็มีม่านรูดก่อนนะครับ รูดม่านที่หลัง
อันเหมือนจะชินนะเรานะ
เออ
ครับนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวจะเตรียมปูเตียงบนเตียงล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนอนกันนะครับ
แต่พี่อยู่ข้างบนผมอยู่ข้างล่างนะพี่ ปูปูเตียงนี่เป็นผู้นำรัสเซียใช่ไหม
เลอ
อ่า
อ่า
วลาดิเมียร์ปูเตียงเออ
แม่งมีแต่ประโยคว่าอ้าอ้าอะไรก็ไม่รู้
มุกแบบอื้อหือ
ก็คืนนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรานะครับ ก็จะแปรงฟันนอน เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสี่สิบแปดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็นอนหมดแล้ว นะครับ นี่ทุกคนกำลังเข้ารกเข้าพงกันหมดแล้วนะครับ เตรียมปิดประตูแล้ว ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสำหรับวันนี้คืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอนอนก่อน นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะถึงแล้วจะเป็นยังไง มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาผมก่อนเลยเหรอ
เอาคุณก่อนแล้วครับ เพราะคุณกำลังตื่นดี ตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงเขาเรียกเก็บเตียงครับ เวลาตีห้าเจ็ดนะครับ ส่วนคุณออนนิพาอยู่นี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเขาเจ้าหน้าที่กำลังเรียกเราเก็บเตียงแล้วนะครับ เราก็เลยต้อง ตื่นขึ้นมาก่อน เมื่อเช้าตื่นกี่โมงครับ คุณกอทอง
ตีสี่ครับ
สี่เป๊ะ คุณแจ็คเพิ่งตื่นไหม <laughs> ตื่นกี่โมงครับคุณแจ็ค
ตื่นหลายช่วงมากเลยครับ
นอนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยสนิทนะครับ
ใช่ครับ
คุณดอนแล้วครับ เห็นคุณลงมาลงมาเดินก็ไปห้องน้ำอยู่
อ๋อใช่ค่ะเป็นฉี่
อ่าคุณตื่นมากี่โมงครับ ผมตื่นตีห้าฟังเว้ย เมื่อเช้าตื่นมาตีห้าปวดฉี่จะไปห้องน้ำ ปรากฏว่า ห้องน้ำตรงเนี้ย เราก็เห็นมันป้ายเขียวเว้ย เราก็ดันเข้าไป แต่สัตว์คนนั่งอยู่ในห้องน้ำไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อก
กูก็ กูก็อุ๊บ sorry
สวัสดี สวัสดี
ไอ้แอปแอปเป็นฝรั่งเลย โอ้ sorry guy <laughs> ความผิดก็ไม่ความผิดกูด้วยนะ แม่งไม่ล็อกเวน <laughs> นั่งด้วย เออ นั่นแหละ
ฟ้าไม่สว่าง นอนด้วยกันเลยปะ
นี่นะครับ ฟ้ายังมืดอยู่เลยนะครับ มองไม่เห็นข้างนอกเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็คงจะสว่างแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ตีห้ากว่าละนะฮะโอเค เดี๋ยวเจอกัน นางเงือก
เวลาสภาพเลวร้าย นางเงือกสงขลา
นางเงือกสงขลา
มีหาง สงขลา mermaid
แนวนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับพี่เขามาเก็บเตียงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไอ เราน่าจะอยู่ในช่วงลำพูนครับอยู่ลำพูนแล้วนะครับนี่ เนียวนอน และนี่นะครับหนุ่มนอกทั้งสองคนนะครับเหมือนไปยุโรปไปที่ ด่าก่อนทีหนึ่งนะครับแต่งตัวไม่เข้ากับเพื่อนเลยนะครับแต่ถามว่าเขาแต่งตัวเข้าไหมถ้าดูในรถนี่ก็เข้าครับมีกูสองคนนี่แหละไม่เข้า <laughs> ไม่เห็นครับปิดไว้ปิดไว้ เดี๋ยวเราลงลงรถไฟแล้วรอภรรยามารับนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาข้าวกินกัน โอเคครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับที่ สถานีรถไฟเชียงใหม่ อึ๊บ นี่พี่ออนเก็บของแล้วอะ คุณกอทองเป็นไงเราลงทางไหนวะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไป บรรยากาศแบบเหมือนอยู่ยุโรปเลยนะครับ ครับ คนต่างชาติเยอะ
Wir wir sind in เชียงใหม่ angekommen.
เฮ้ยเสีย นะครับ He speak เยอรมัน again นะครับ พี่กู๊ดนี่เขาเป็นเด็กเยอรมันนะครับ
ตะวันแดง
ตะวันแดงนะครับเป็นคนแบบขายไอ้อะไรนะขาหมูอยู่
คาราบาวคาราบาว คาราบาว
นะครับ พี่แจ็คนี่เขาเด็ก Southeast ครับ Southeast Asia
อินโด
เออเขาไปทุกจริงๆเขา Southeast เขาเก็บหมดแล้วนะ
อินโดมี เอาเหรอ เก็บอะไรครับ เก็บอะไรครับ เก็บ
บอกเขาไปมาหมดแล้วอ่า
อ๋อ หลบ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 ไอ้เหี้ยกระเป๋าเปิด
ได้ไหม
ไม่ปิดเหี้ยอะไรสักรู
เอาไปเราเดินทางกัน
เออเขาบอกเราไม่ใต้
ชุบอ่า นี่นะครับถึงแล้วสถานีรถไฟเชียงใหม่ เดี๋ยวจุด เดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนก็ได้
แต่นอนรถไฟไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะตื่นมา
สั่นครับ
เดี๋ยวเรารอตรงนี้กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวคนตอนภรรยาผมมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกันทีเดียว นะครับเป็นไงบ้างครับคุณออนประสบการณ์
ค่ะ
นั่งรถไฟครั้งที่สอง
แอร์เย็นฉ่ำดีมากค่ะ
พี่แจ็คเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
นอนไม่หลับครับ
ทำไมครับตื่นเต้น
สั่นครับสั่น
คุณกอทองเป็นไงบ้างครับ
Sehr gut geschlafen นอนดีนอนดี
นอนดีนอนดีนอนดีนะครับก็เมื่อคืนโอเคนะหลับสบายผมอะตื่นนิดหน่อย ไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ไม่มีคนไทยเลยวันเนี้ย
เออแต่ว่าอย่างที่บอกครับ
เชี่ยไม่มีแต่ฝรั่ง
อารมณ์อารมณ์ยุโรปมากคือเข้ามามีแต่ต่างชาติ นี่ลงมาผมยังไม่เจอคนไทยเลยเนี่ย
กลับบ้านบ้างอะค่ะแบบน้ำขังอะไรอย่างเงี้ย
ตอนย้อนนั่งตอนย้อนนั่งตอนย้อน
ไอ้เหี้ยเปลืองฟุตอีกแล้วอะ
ต้องไปหาซาวใส่นะ
เออ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับผมนี่เรามีภรรยาสุดสวยเรามารับด้วยเย้ ขับรถดีๆครับ <laughs> มาดูกล้อง
นึกออกเลยว่าใส่ซาวอะไร
นี่ นี่มีกอทองอยู่ตรงนี้นะครับนี่ทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ
เอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ไม่สวยเลยอะ
เนี่ยทุกรอบที่กูถ่ายนะ <laughs> ทุกรอบที่กูถ่ายในรถ
ต้องบอกก่อนต้องบอกก่อน
คัดหนึ่งสองสามสี่ เอาละครับตอนนี้ถึงเชียงใหม่กันแล้วเย้ อันนี้อยากจะควบกล้องเหรอเดี๋ยวแนะนำเอาใหม่ เอาไปเทคสาม ตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ไม่เย่
เอาใหม่ใหม่อ่ะแท็กซี่แท็กซี่
โอเค ตอนนี้นะครับเราถึงเชียงใหม่กันแล้วครับ นะครับตอนนี้นะครับนี่มีคุณพลอยนะครับคุณภรรยาสุดสวยผมมารับด้วยนะครับ หน้าสวยยังคะ
ยังไม่สวยเลยอ่ะก็กำลังเลี้ยวรถอยู่
โอเคเดี๋ยวไปเปิดคลิปกันใหม่นะครับแต่เราเก็บคลิปนี้ไว้ไว้ใส่เล่นๆนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปพาเพื่อนๆไปกินไข่กระทะเลิศรส ก่อนนะครับผมตอนนี้เนี่ยงาน
โอ้ยเขามีงานอะไร
ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย
โพคารี่ร้อยเนี่ยตอนนี้ปล่อยตัวแล้วนะครับปล่อยตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับร้อยปล่อยตัวแล้วสามสิบก็สามสิบปล่อยกี่โมงนะ
เนี่ยปล่อยแล้ว
เนี่ยเหมือนปล่อยแล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปตอนเช้าเราก็จะไปวิ่งเอ่อเทลสิบนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านไข่กระทะเลิศรสครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงร้านไข่กระทะ
เป็นพิเศษ
ไข่กระทะเลิศรสแล้วนะครับตอนนี้เป็นมื้อเช้าของเราเย้อันนี้คุณพลอยอยู่นี่อ่ะคุณพลอยทำหน้าสวยๆหน่อยสิ เอ๊นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันแล้วนะครับแล้วก็อาจจะไปหากาแฟกินอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ไปส่งเพื่อนๆแล้วไปรับ bib กัน นะครับผมโอ้ยตอนนี้นะครับเราก็ เราก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับทานข้าวเช้าเรียบร้อยที่ร้าน อะไรนะร้านไข่กระทะนะครับ ตอนนี้เลื่อนรถไข่กระทะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
โอ้ย สวยอะ
นี่นะครับเหมือนนักท่องเที่ยว
เชียงใหม่มันต้องทำให้แบบ
จริงๆนะ
เป็นที่ถ่ายรูป
เราจะมากินกาแฟอาม่าอาขากันอาขาอาม่า อาอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ไปเดี๋ยวเราไป
โอ้ย
ทานข้าวกัน
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ไปทานข้าวกันไปทานกาแฟก่อน
หาข่าวอะไรอ่าจะถ่ายรูปตรงนี้เดี๋ยวแดดมันออกสวยไหม
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะครับ นี่อ่ะเป็นไงครับกาแฟรสชาติอาขาอาม่า นี่ทีมงาน tawanyimchaeng
เหมือน
อุ้ยมีเสื้อด้วย
เหมือนอยู่บนดอยอา
อ๋อ เป็นครับกินแล้วหน้าตาของคุณยาย กำลังแบบ
ตื่นนะตื่น
เดี๋ยวเราจะไปที่เอ่อที่ศูนย์ประชุมนะครับไม่ใช่ไบเทคครับ
ไปไปเทคไป
โอ้ยาวแล้วค่ะสงสัย
ศูนย์ประชุม คอนเวนชั่นฮอลล์เชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปรับ bib กันนะครับผม ถ้าเริ่มให้รู้จริงๆจังๆ
เข้าประตูไหนอ่ะ
เออตามไปเข้าไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเชียงใหม่
นั่นพูดไปเรื่อยครับศูนย์ประชุมนานาชาติ
อ๋อ นะครับ ก็เรามารับ bib Pocari Trail กันที่นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทของเราพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับ เขาสตาร์ทตรงนี้เลย เราลงอ๋อใช่ครับ
สตาร์ทรถ
นี่ไม่ได้กุญแจมา เราลงกันที่ สิบเค นะครับ
นี่สตาร์ทเห็นไหมครับอยู่นู่น
อ่า ซึ่งจะปล่อยตัวประมาณหกโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นกันประมาณสักตีห้า เพราะโรงแรมเราอยู่ตรงนี้ ส่วนคุณสายน้ำจะขับรถมากับที่บ้านนะครับ มาจอดตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นไปบนดอยสุเทพครับ elevation ค่อนข้างชันประมาณกิโลที่เจ็ดนะฮะ
คิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับของคุณเราสิบกิโล
ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน
ชั่วโมงครึ่ง
สบายๆ บางทีก็เดินชมป่าได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับ
อ่า
bib กันข้างใน
โอเคครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้โพคาริกำลังจะออมิพากับคุณแจ็คครับกำลังเข้าไปรับ bib ด้านในนะครับ ซึ่งก็จะไปศึกษาเส้นทางกัน แล้วก็มีงานเอ็กซ์โปครับ ไปดูว่ามีของขายอะไรเกี่ยวกับเรื่อง trail บ้าง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ trekking pole หรือเจลอะไรต่างๆ ที่ต่างจากการวิ่ง road นะครับ อันนี้ก็มีรายชื่อนะครับ ของเราที่สมัครไว้เราจะมาเช็ครายชื่อกันว่า
อ๋อเหรอใช่เหรอมีชื่อเรานี่เหรอไม่น่ามีนะ
ใช่ มีอยู่นี้เลย มีมี
มีไหม
ขึ้นขึ้นต้นด้วยเลยครับ วิทยาใช่ไหม
วิทยวัฒน์
วิทยวัฒน์อ๋อวิทยวัฒน์นี่นี่นี่วิทยวัฒน์กุยแก้ว หักมุมจัดเลยนะ วิทยวัฒน์กุยแก้ว
อ่า
อ่า เจอแล้ว
นี่ไง
เขาทองเขาเขามีกรทองด้วย นี่กอทองอยู่นี่กองทองทำในอยุธยา
นี่ชื่อยาวชิบหายไอ้เฮียเออ
อ่า ไอ้ยมีคนชื่อคอนทองด้วยคอนทอง โอเค
อ่ะ
ผมเจอแล้วครับ
ลองชิมแล้วใช่ไหม
คุณแจ็คเจอชื่ออะไรไหมครับ เจอแล้วครับ อ๋อ
ไป
ถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวเราไป
ไปเสียตังค์
รับปิบกัน
เราวิ่งเราวิ่งแบบไกลๆใช่ป่ะ station เราจะคำนวณได้ว่าเราจะเข้าห้องน้ำจุดไหน แล้วจะมีทั้งน้ำมีเอ่ออาหารมีเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเอาพวกขวดนิ่มที่เราเอามาเติมกับแพ็คที่เรา
สิบกิโลเจอน้ำตกเลยนะพ่อน้ำ
ใช่ใช่ใช่
พ่อน้ำเจอน้ำตกเลยนะไม่แค่สิบ
อ่ายังไม่ดูยังไม่ดูรูทเลย
แล้วเราสตาร์ทตรงนี้ แล้วเราก็วิ่งไปทางนี้ก่อน แล้วค่อยขึ้นตอนขึ้นสูงสูงขึ้นตรงนี้
คือน้ำตกมันคือน้ำตกอะไร
ไป elevation สูง
I don't know
แล้วค่อยลาดลงมา
แล้วลิฟต์อยู่ไหนพี่ไม่มี
เหมือนจะมี อย่างสิบโลเนี่ยก็จะมีสองจุด
แล้วถัดจากน้ำตกนี่จะเป็นลาบนะครับจะใกล้ๆกัน
มีข้าวเหนียวข้าวนึ่ง
<laughs> ข้อหนึ่ง
เราไปหาลูซ่าจิ้นกินอาหารเหนือนะ
หลังจากนี้นะครับ
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่า
อ่า
สมมติคุณพลอยลงลงสามสิบโล
สมมติคุณ คุณพลอยลง
อ่ะแล้วคุณอาลงศูนย์ห้าสิบแล้วเนี่ยเราสามารถคำนวณได้ว่าเราจะไปเข้าเราจะไปเข้าห้องน้ำที่จุด
โหไปห้วยตึงเท่าเลยเหรอ
ใช่
ไกลมากนะ
สมมติห้าสิบโลปีหน้าใช่ไหมสมมติว่าปวดฉี่ เราก็ต้องคำนวณว่าเราวิ่งไป แปดจุดเจ็ด โลแล้วถึงจะได้ฉี่ ไม่งั้นนะระหว่างทางก็ข้างทาง
โหดมาก
ไม่งั้นก็ข้างทางแล้วตรงนั้นก็จะมีมีมีน้ำมีอาหาร
เยี่ยมห้า
แต่แล้วถ้าปวดฉี่อีกจุดหนึ่งก็คือกิโลที่ยี่สิบแปดเลย
ไปยี่สิบโล
โห
ก็คือวิ่งไปยี่สิบโลอ่ะถึงจะมีจุด station บริการ
แต่ระหว่างนั้นก็ไม่มีใครห้ามนะ
service
โอ้โห
แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นสามสิบเก้าเลยอย่างเงี้ย
อืมก็บริหารเอา
คือเราเราต้องบริหารคือจริงๆทั้งหมดมันเรื่องบริหารพลังงาน
ตีห้าวันที่สิบห้า
เรื่อง
ถึงวันที่สิบหก
เราสิบ
ตอนบ่ายครึ่ง
อ่าแดงๆนี่คือนี่คือเวลา
จริงๆไม่ใช่ร้อยนะร้อยเจ็ดจุดสามด้วย
cut loss ใช่ไหม
นี่คือร้อยหนึ่ง
ต้องนอนบ้างแหละ
ไอ้เวลานี่คือเวลา cut loss ถูกไหม
ใช่ใช่เวลาคัดครับ
นี่ไงก็เข้าไปนอนบ้านชาวบ้านไปตั้งเยอะแยะ
ใช่ใช่เขาเขามี
แต่เขานอนเขาจะนอนกันนานแค่ไหนน่าจะแค่งีบ
สิบห้านาทีงีบๆแบบประมาณแบบพักอ่ะแล้วก็แบบออกมาวิ่งต่อ
เฮ้ยนี่ตัดผมเลยพี่ เอเค
เฮ้ย
อันนี้วิ่งไปแล้ว
barber เฮ้ย
ผมยาวไง
อ๋อตัดผมไหน
อ๋อผมยาว
อ้าว
ผมอยาก
ใช่ใช่ สักพักหนึ่งปั๊บเจอพ่อมาไหว้พ่อไหว้แม่อ่า
เอ อแล้วไปไหนไปโรงพยาบาล
เออ
อ่าดูดูหน้าคนพูดไว้ครับจะรู้ใครพูด
มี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 
เด็กธรรมศาสตร์
อันนี้อันนี้ช้อนซ่อม
ทำไม
ทำไมครับ
แล้วอันนี้ก็มีธนาคาร
อ๋อ
อ่า ถุงเงินถุงเงิน
โอเค
แล้วก็ตัดผมทุกอันเลย
ไป เราไปรับไปรับ bib ดีกว่า เป็นครั้งแรกที่ภรรยามาด้วย นะครับเราอยากวิ่งคนเดียวมาหลายงานแล้วนะ
เออคุณพลอยจะได้รู้ว่าเนี่ยสามีมาทำอะไรกับเพื่อนอย่างไร เสียตังค์ไปกับอะไรบ้าง เนี่ยเสื้องาน
สวัสดีครับ
สีชมพู
ตอนนี้เวลาสิบโมงกว่านะครับก็อย่างที่บอกครับมาดูแล้วเขาบอกว่ารับบ่ายสองครับ
มาใหม่
<laughs> มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
ก็ว่าอยู่ร้านไม่ค่อยเปิด
ทำไมคนน้อยจังไว้ <laughs> นะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับจะมารับ bib นะครับอย่าลืมเช็คเวลารับ bib ด้วยนะครับผม หน่อยเลย ตอนนี้นะครับ
ส่วนอ่ะตรงนี้เลยค่ะด้านนี้ค่ะ
วิ่งปล่อยตัววันนี้นะครับเทลสามสิบตอนนี้มีคนถึงเส้นชัยแล้วนะครับ โหดมากเลยคือ
เพจหกเพจหก
คุณดากร
เพจหก
สิบโล
เสนา
ขึ้น
ขึ้นเขาเพชรครับ
กุลยินดีด้วยนะคะ
โอ้โหอย่างโหดเลย
มาถึงถอดหมวก
นะครับ
ถึงแล้วเหรอ
ทิ้งเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้กอทองเอาเพจห้า
อืม
ไปไปพักผ่อนกัน โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้ก็นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราเรามาตอนเช้ากี่โมงนะสิบโมงเรามากับดาวเหนือด้วย มากับแม่พลอยด้วย มากับตะวันด้วย นะครับ ถือว่าแบบมาสองรอบวันนี้ มารอบแรกและมารอบสอง
อ่า ใช่ค่ะรอบแรกมาทำอะไรคะมา
นะครับ รอบแรกมา survey คือมาผิดเวลานะครับ
ใช่คะ
แล้วมารับไปรับ
ค่ะเลยมาช้อปปิ้ง
bib กันนะฮะเมื่อกี้มีคนเข้าเส้นชัยระยะสามสิบห้าสิบเข้าแล้ว นะครับ แล้วก็จริงๆเมื่อกี้จะไปซื้อของที่ดีแคทลอนปรากฏว่าไม่ได้
ตกลงไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
หมดไซส์ไซส์หมด แล้วเรามาดูที่นี่กันนะครับ นี่นะครับ เราก็อยู่ในช่วงของการมารับ bib นะครับ ตอนนี้ เขาจะตรวจบัตรประชาชนนะครับ มันเข้าผับเลยนะครับ พี่แจ็คเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยื่นเอกสารก่อน อ้าวนะครับ ถึงจุดนี้เป็นจุดรับหมายเลขและ bib นะครับ อันนี้ยื่นตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณนี่อ๋อนี่พามาก่อน
อ้าว
ผมดูคุณเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเช็คชื่อบนหน้าจอดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่
เราขอขออนุญาตขอสลิปที่สองใบ
ตรงนี้ค่ะพี่แก้วถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ติด wristband เลยนะครับ
นี่ครับสลิปครับ
นะฮะครับ
สองใบครับ เดี๋ยวต้องไปเซ็นเซอร์อีก รับเรียบร้อยครับ รับเรียบร้อย
ติดไว้จนจบงานเลยนะครับ ประมาณนี้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองสแกนบาร์โค้ดดูครับ
นะ
ค่ะ
ต้องนะครับ
อ่ะนะครับ ตอนนี้ครบแก๊งนะครับ ได้ของกันแล้ว เย้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อ่ะเย่ไอ้ลูกมาด้วยเย่ด้วยเอาลูกด้วยเย่ด้วย <laughs> เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเรานะครับ ไปซื้อของนิดหน่อยงั้นแล้วก็เดี๋ยวไปพักนะครับ
แสดงว่าอ่านแก้ว
เออ ไปอ่างแก้วนะครับสำหรับ
ชอบเอาตาจังเลย
สำหรับการรับ bib วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีนะครับ พี่กู๊ดมีจะพูดไหมครับ
เราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นเลยครับ
โอเคครับผม ไว้เจอกันครับพรุ่งนี้วิ่งจะเป็นยังไง เจอกัน